สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาสอนการใช้งานแฟลช manual กับ เอ หกพัน สำหรับไปถ่ายงานวิ่งนะครับ ปกติเนี่ยถ้าเราใช้แฟลช กับตัวกล้องถ้าเป็นแฟลชอ่า ที ที แอล แฟลช auto แฟลชที่ออกแบบมาสำหรับตัวนะครับ มันจะมีการคำนวณให้ นะครับ อย่างอ่าอย่างเงี้ย ถ้าเราใช้แฟลชตอนอ่านะครับแป๊บหนึ่งนะอ่าถ้าเราใช้แฟลชของมันอ่าผมไม่มีแฟลชของโซนี่เนี่ยผมไม่มีแฟลชแยกของมันครับแต่ผมก็มีมันมีแฟลชหัวกล้องสังเกตครับเมื่อกี้ มันมืดนะ ก็คือมันมันจะการตามการตั้งค่าเลย เพราะว่าเวลาผมไปถ่ายงานวิ่งเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะใช้โหมด manual นะครับอ่าโหมด manual แต่แฟลชผมไม่ถึงสามร้อยแฟลชผมก็จะใช้ประมาณสองร้อยนะเพราะผมใช้แฟลช manual อ่า แต่คราวเนี้ยถ้าหน้าจออย่างเงี้ยครับมันมืดบางทีเรา ส่วนใหญ่เวลาถ่ายก็วันวิ่งเนี่ยมันจะเป็นเวลากลางคืนด้วย นะครับบางทีมันมองไม่เห็น ถ้าเราให้หน้าจอมันมืดอย่างเงี้ยเรามองที่จอเราบางทีมองไม่ เราจะมันจะสว่างแค่ตอนที่เรากดโฟกัสอย่างเงี้ยนะครับแป๊บเดียวบางทีเรามองไม่เห็นนักวิ่งนะครับ มือมือมองมองลำบากนิดนึง ผมก็จะถ้าเราอยากให้หน้าจอมันสว่างโดยการในตอนใช้แบบ manual เนี่ย ถ้าเราไปเปิดแฟลชอย่างเงี้ยได้เหมือนกันนะครับ แต่เนื่องจากเอาอีกแล้ว แต่เนื่องจากผมไม่ได้ใช้แฟลช ที ที แอล ตัวนี้นะ เพราะว่าแฟลชหัวกล้องอันแรกคือมันไม่แรง มันไม่แรงแล้วเราไปถ่ายงานวิ่งเนี่ย มันไม่สว่างมันไม่พอนะครับ แต่จะใช้แฟลช ที ที แอล มันก็แพง ผมใช้แบบ manual งั้นผมจะทำยังไงนะครับ เนื่องจากว่าเป็นแฟลช manual ปุ๊บเนี่ย มันมันไม่สามารถสื่อสารกันแบบคำนวณเหมือน ที ที แอล ได้มัน บางทีกล้องจะไม่รู้ด้วยว่ามีแฟลชมันจะมีแค่ส่งสัญญาณตรงนี้มาเพื่อ trig กันเท่านั้นนะครับ อ่าแล้วคราวนี้อยากจะใช้แฟลช manual ยังไง สำหรับกล้องอ่าไอตัวอย่างนี้นะครับ เราก็แค่ อ่าและเออคือแฟลช manual เนี่ยสอนไปแล้วนะคือจะตั้งค่าหน้าจอนะครับ ตรงนี้ นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้มันมันก็มืดเวลาถ่ายปุ๊บมันก็เห็นมืดอย่างนี้ นี่คือไม่ใช้แฟลชนะครับ แต่ถ้าเราใช้แฟลชเนี่ย อ่านะครับ เราใช้แฟลช แต่ก็กำลังก็ต้องยิงกันตั้งค่าตามที่ผมเคยสอนนะครับไม่รู้ใครเคยดูแล้วนะครับ อ่าก็ตั้งตั้งค่าให้ถูกนะครับ อันนี้ผมก็ใส่แฟลช manual เข้าไปนะครับ อ่าแฟลช manual เข้าไปเนี่ยแฟลช manual จะไม่เหมือน ที ที แอล เมื่อกี้ครับ มันจะสว่างแค่ตอนที่เรากดเท่านั้น แต่เวลาเรายิงปุ๊บเนี่ย อ่าไหมแสงมันก็มาแล้ว แสงมันก็มานะครับ คืออย่างเงี้ย แต่คราวนี้เวลาเรามองที่บอกกันบางทีถ้าเราไปถ่ายตอนกลางคืนถ่ายงานวิ่งเนี่ย ผมจะเจอปัญหาว่าผมก็มองไม่เห็นนักวิ่งเท่าไหร่นะครับ มองยาก วิธีการแก้ปัญหานะครับ ให้เรากดมาเมนูหนึ่งครั้งนะครับ แสดงผล live view นะครับ อ่า ตรงนี้ อีกทีนะแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า กด manual ก่อน ให้มาที่ตั้งค่านี้นะครับ แล้วก็มาที่เมนูตัวที่สองนะครับ กดโอเคเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็กดปิด อ่า เห็นไหมครับ จอจะสว่างตลอด จะไม่มีปัญหานะครับ คือไอ้ถ้าเราตั้งปกติเนี่ยเหมือนเมื่อกี้ปกติกล้องถูกตั้งมาให้เปิดนะเพื่อมันให้เห็นว่าเราตั้งค่าอย่างนี้มันจะออกมาแบบไหนนะครับ อ่า แต่พอเราที่บอกพอเราไปใช้แฟลช manual ปุ๊บเนี่ย กล้องไม่สามารถเข้าใจกับตัวแฟลชได้ มันทำให้หน้ามันมันโจแสดงผลว่าถ้าเราตั้ง manual ขนาดนี้นะครับ แสงจะเป็นอย่างนี้ แต่พอเราใช้แฟลชจริงมันมีแสงอื่นมาเติมเข้าไปให้เรา อ่า ถามเนี่ยมาเติมปุ๊บถ้าเราไปตั้งปุ๊บมันมันมืดหน้าจอมืดบางทีผมที่บอกว่าผมถ่ายปุ๊บผมมองไม่เห็นนักวิ่งนะครับโหลำบากงง ผมก็จะเอานะตั้งค่าอย่างนี้นะครับ ให้มันถ่ายเงี้ยมันก็ผมก็จะมองจอให้มันสว่างตลอด อ่า ผมก็จะเห็นนักวิ่งของผมนะครับ ง่ายกว่านะครับ อ่า แค่นี้เองครับ การตั้งแต่ปกติ ถ้าปกติให้เรื่องจริงครับ ถ้าคุณไม่ได้ไปถ่ายงานวิ่งถ่ายกีฬางานอะไรครับถ่ายสตูทั่วไปเนี่ย ผมแนะนำให้คุณ ตั้งอย่างนี้มากกว่านะครับ อ่า ก็คือไม่ต้องใช้แฟลชนอกถ่ายสตูไม่ ในกรณีที่คุณไม่ได้ใช้แฟลช manual แฟลชนอกนะครับ ก็ให้ตั้งอย่างนี้คุณจะเห็นว่า อ่า คุณตั้งค่าประมาณนี้ รูปจะออกมาประมาณไหนนะข้อดีของ mirrorless มันก็ตรงนี้ครับ อย่าง ดี เอส แอล อาร์ เราส่องไปผ่านกระจกเฉยๆเนี่ยบางทีเราไม่เห็น mirrorless เนี่ยมันจะมันจะเช็คได้ แต่ ดี เอส แอล อาร์ มันจะมีปุ่มเช็คเขาเรียกปุ่มเช็คชัดลึกชัดลึกอยู่นะครับ ก็จะคล้ายๆกันหลักการ แต่ mirrorless เนี่ยมันจะออกมาอย่างนี้เลยทำให้เราเห็นเลยว่าเออถ้าเราอย่างนี้ปุ๊บนะเป็นอย่างนี้นะ อ่านะครับ แต่พวกนี้จะใหญ่จะเห็นในโหมด manual นะครับ เพราะถ้าเป็นโหมด manual แล้วเราใช้ ไอ เอส โอ แบบ fix นะครับ ถ้าคุณไป auto ไอ เอส โอ เนี่ยไฟโอมันก็จะมันก็ดันสูงขึ้นภาพคุณก็จะสว่างตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ อย่างผมทำให้ดูเนี่ย ถ้าผมไปใช้ ไอ เอส โอ แบบ auto นะครับ มันก็จะสว่างตลอดนะครับ อ่า เพราะว่าเนี่ยผมไม่ได้ fix ไอ เอส โอ เพราะว่ามันก็จะพยายามให้ ไอ เอส โอ สูงสูงขึ้น มันจะได้ภาพใจสว่าง แต่เวลาไปถ่ายจริงเนี่ย ไอ เอส โอ ยิ่งสูงน้อยมันก็จะยิ่งเยอะนะครับ แล้วบอกว่าไปถ่ายงานวิ่งเนี่ยผมก็จะไม่ใช้ ไอ เอส โอ สูง นะครับ สี่ร้อย อาจจะใช้เต็มที่แค่ สี่ร้อย หรือ แปดร้อย นะครับ อ่า ถ้าเรามีแฟลชเนี่ย ก็ต้องอยู่ในระยะห่างนะครับ เพราะว่าตัว อ่า เอ หกพัน เนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าเป็นกล้องที่ อ่า อ่าจัดการ noise ได้ดีเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนึงนะครับ อ่า เราก็ต้องเติมแสงเข้าไปให้มัน อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงจบแค่นี้นะครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel ในแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo ด้วยนะครับ